เมียเจ้าพ่อตอนที่40ทัดภูมินอนกอดคชาจนกระทั่งถึงบัดนี้เขายังไม่ยอมปล่อย ทีแรกคิดว่าคชาจะโวยวายหรือตีโพยตีพาย ไล่เขาออกจากบ้านเสียอีก มันกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดนอกจากคชาจะไม่โวยวาย แถมยังให้เขากอดอย่างโดยดีด้วย หนำซ้ำยังมีทีท่าเขินอาย และไม่ยอมมองหน้าเขา ยิ่งทำให้ดูน่าเอ็นดูน่ารักเข้าไปอีก เขาได้แต่หอมหน้าผากเบาๆก็ยังหลบสายตาของเขา ทัดภูมิตั้งท่า จะยกมังกรเข้าถ้ำอีกแต่เสียงโทรศัพท์มันกระดังขึ้นขัดจังหวะเขาซะก่อน เขาติดปากเล็กน้อย ก่อนที่จะหอมเร็วๆ ที่แก้มนวล เขาคุยโทรศัพท์โดยที่ออบกอดคชาไว้ในอ้อมแขนดูสีหน้าเคร่งเครียด ก่อนที่จะหันมา ดูคชาอีกครั้งและลุกขึ้นไปยืนอยู่ที่หน้าต่างเพื่อคุยโทรศัพท์ คชามองตาม ร่างกำยำอย่างกับหนุ่มแรกรุ่น ใส่เกงชั้นในตัวเดียวเดินโท่งๆไปไม่อายผีอายสาง นี่มันก็กลางวันแสกๆเดินไปคุยโทรศัพท์ที่ริมหน้าต่าง เขาเองใช้จังหวะนั้น หาเสื้อผ้ามาสวมใส่ ก่อนที่ ทัดภูมิจะหันมา ทัดภูมิคุยโทรศัพท์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด จะไม่เครียดได้ยังไง ในเมื่ออุมาอยู่ๆก็เข้าโรงพยาบาลไม่รู้ว่าเป็นแผนของเธอหรือว่าเธอป่วยจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ต้องไปดู ในฐานะที่เคยเป็นเมียเก่าและแม่ของลูก เขาเดินกลับมาหาคชา ฉันมีธุระด่วนต้องเข้ากรุงเทพ ไม่อยากจะไปเลยแต่มีธุระจริงๆก็ไปเถอะคชาก็ยังคงอายๆอยู่ แก้มแดงระเรื่อ ทำให้เขาอดใจไม่ไหวหอมขึ้นอีกครา เจ็บไปหมดแล้วหอมกี่ครั้งแล้วเนี่ยจำไม่ได้หรอก เสียดายจังถ้าไม่มีธุระเราคงอยู่ด้วยกัน หรือไม่ก็ โอ้ไม่ต้องพูดหรอก อายจะแย่อยู่แล้ว อายุปูนนี้จะมาทำอะไรเหมือนเด็กๆไปได้ แต่เมื่อคืนนี้เรื่องอายุนี่ไม่สำคัญเลยนะ ร้อนแรงยิ่งกว่าหนุ่มแรกรุ่นอีก อย่าพูดสิคชาเขินอายมาก แต่พอจะลุกขึ้นแข้งขามันก็อ่อนไปหมดคชาอมยิ้มก่อนที่จะมาช่วยประคอง หัวเราะอะไรเล่า เปล่าซะหน่อย เป็นเพราะนายนั่นแหละ ใช่เหรอไม่ใช่เราสองคนเหรอ บ้าคชานึกภาพในคืนนั้นไม่ใช่สิเมื่อคืนนี้ ทั้งเขาและชัดภูมิมีความสุขมากถึงแม้จะเป็นความสัมพันธ์ทางกาย แต่ความสัมพันธ์ทางกายจะไม่เกิดขึ้นถ้าเขาไม่เต็มใจ ขัดขืนก็ทีแรก พอหลังๆก็ให้ความร่วมมืออย่างดี นั่นแหละที่มันทำให้รู้สึกตะขิดตะขวงใจประหม่าและเขินอาย จะไม่ให้อายได้ยังไงปากก็ไล่เขาอยู่เปล่าๆแต่ก็มานอนให้เขากอดแล้วก็ทำอะไรแบบนี้ แล้วนายจะไป หลายวันหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลยถ้ายังไงจะโทรมาเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะกลับมาแน่นอน ในเมื่อเมียอยู่ที่นี่ หรือว่าจะไปด้วยกัน แต่อย่าดีกว่านะอยู่ที่นี่อ่ะบรรยากาศดีสดชื่นต่างหาก แล้วก็ยังไม่อยากให้เมียทำงาน อยากให้เมียอยู่ที่นี่จะได้มาหาแล้วเราจะได้สวีทกัน บ้า อยู่ดีๆมาเรียกว่าเมียยังไม่ได้ยอมรับจะหน่อย อ้าว แล้วเมื่อคืนนี้ ไม่รู้ คชาเดินหนีออกไปนอกห้อง ส่วนพัดภูมิก็ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวเดินทางเข้ากรุงเทพ เมื่อเห็นเมียเตรียมอาหารไว้ให้ กินอะไรก่อนสิ รีบหรือเปล่าไม่หรอก กินก่อนก็ได้ นั่งกินด้วยกันสิ ทัดภูมิอมยิ้ม อาหารฝีมือเมียดูเหมือนจะธรรมดา ไม่ได้หรูหราอะไร แต่ว่าก็อร่อยอร่อยมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งคนที่นี่ไว้2 คนไว้ดูแลคุณแล้วกัน ไม่ต้องหรอก อยู่คนเดียวได้ ไม่ได้ห่วงจะแย่ อยู่คนเดียวได้ยังไง กลางวันน่ะยังมีคนมาทำงานที่ไร่อันนั้นผมไม่ห่วง แต่ตอนกลางคืนนี่สิผมไม่แน่ใจว่าผมจะกลับมาทันไหม ยังไงก็ให้คนอยู่เป็นเพื่อนแล้วกัน จะได้หมดห่วง คชาพยักหน้าตอนนี้เขารู้ใจของกันและกันดีว่ามีความรู้สึกตรงกัน เดินมาส่งทัดภูมิที่รถ ก็ยังโดนเขากอดเขาหอม และไม่อายลูกน้องอีกด้วยคชานี่อายแทบอยากจะมุดแผ่นดินหนีเลย ทัดภูมิขึ้นรถมาจิตใจก็นึกเครียดกัดกุ้ม อุมานี่ยังไงกันแน่ ถ้าเธอหลอกเขาแล้วก็ได้เห็นดีกันแน่ คราวนี้เขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้เธอ ทุกครั้งเขาจะยอมตลอดเพราะเห็นว่าเธอเป็นแม่ของลูกและเป็นผู้หญิง พอมาถึงกรุงเทพก็พบว่าเธอ ป่วยจริงๆไม่ได้แกล้งป่วย เธอคงเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความจริงเธอน่าจะทำใจได้แล้วเพราะว่าเขากับเธอเลิกกันมานานแล้วแต่เพียงยังไม่ได้หย่ากันเท่านั้น เป็นยังไงบ้าง ขอบคุณนะที่คุณยังมา เฮ้ย ผมก็จะอยู่เฝ้าคุณแล้วกัน ก็ยังดี ที่คุณยังเห็นฉันมีตัวตนอยู่บ้าง อุมาพูดอะไรแบบนั้น แล้วนี่ ลูกรู้หรือเปล่า คุณคิดว่าลอยรู้แล้วจะมาเหรอ คุณก็ลดทิฐิให้มันน้อยลงอย่าบังคับลูกให้มากนักเลย อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยไป คุณไม่อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นบ้างเหรอ ฉันก็อยากมี คุณพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงเห็นฉันเป็นยักษ์เป็นมารหรือไง อุมาพูดแล้วก็น้ำตาคลอ แต่เธอยังไม่ทันจะร้องไห้ น้องกายกับการก็เดินเข้ามาในห้อง เขาจึงหันหน้าไปมองอดีตสามี รู้ได้ทันทีว่าสามีของเธอต้องโทรบอกน้องกายและลอย เธอยินดีที่จะให้ลอยมาแต่ไม่ยินดีที่จะให้ไอเด็กนี่มา จากที่จะร้องไห้เมื่อกี้ก็มองของอดีตสามี ทัดภูลอมยิ้มเมื่อน้องกายถือของเยี่ยม น่าจะเป็นอาหารสำหรับคนไข้ ผมซื้อ วางไว้ตรงนั้นแหละ เสร็จแล้วก็ออกไปได้ฉันยังไม่ตาย ไม่เอานะคุณจะใช้อารมณ์ น้องกายมาเยี่ยมก็ดีแล้ว คุณจะยังไงเนี่ย เอาละ น้องกายช่วยดูอุมาด้วยนะ เดี๋ยวพ่อจะออกไปข้างนอกซะหน่อย ครับ นี่คุณจะทิ้งฉันเหรอ เดี๋ยวผมมาผมยังไม่ไปไหนหรอกนะ ทัดภูมิหันมาก่อนที่จะเดินออกไปจากห้อง เขาอมยิ้ม เขาอยากให้อุมาและน้องกายรู้จักกันมากขึ้น กินอะไรหน่อยสิครับ หรือว่ากลัวผมวางยา กายพูดและยิ้มอุมามองค้อนจะไม่ยอมกิน แต่กลิ่นหอมของอาหารก็คือโจ๊กดีๆนี่เอง มันส่งกลิ่นเย้ายวนจนทำให้อุมาอดใจไม่ไหว เลยทำท่าแบบไม่เต็มใจที่จะกินแต่ก็กินซะหมด ถ้าอร่อยเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้ใหม่นะครับ ขอบใจอย่า วางยาฉันก็พอ ผมจะพยายามแล้วกันครับฮะอะไรนะ เปล่าครับไม่มีอย่างนั้นหรอกครับ กายอมยิ้ม แล้วนี่ลูกชายฉันจะมาไหม ผมโทรบอกแล้วครับ น่าจะใกล้มาแล้ว แล้ว อยู่ด้วยกันเป็นไงบ้างล่ะ ก็ดีครับมีความสุขดี มาเหลือบมองน้องกายหงุดหงิดมาก อะไรเนี่ยเขาทำตั้งหลายอย่างไม่สะทกสะท้าน น้องกายไม่นึกจะเบื่อลอยก็ไม่เบื่อ อะไรกันเนี่ย มันนานเกินไปแล้วเขาคิดว่าน้องกายอาจจะเป็นของใหม่อยู่ไม่นาน แต่นี่มันก็นานนานเกินพอที่คนอย่างลอยจะคบใครได้สักคนหนึ่ง หรือว่าคนนี้จะจริงจัง เฮ้ยถอนหายใจทำไมครับหมอบอกว่าไม่เครียดอย่ามาสู่รู้หน่อยเลย เดี๋ยวเนี่ยเมื่อไหร่จะไป อ้าว ถ้าผมไปแล้ว ลอยคงไม่มาหรอกครับ เฮ้ย นี่ขู่ฉันเหรอ อุมามองหน้าของน้องกาย ดูเหมือนว่าเด็กนั่นจะพูดเรื่องจริง ไม่ได้ขู่เธออย่างที่เธอคิด เพราะว่าถ้าน้องกายไม่อยู่ที่นี่แล้วลอยคงไม่มาแน่ ไม่มีสักครั้งหนึ่งที่เธอเข้าโรงพยาบาลแล้วลอยจะมาเยี่ยม แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ลอยมาเยี่ยมเธอทุกครั้งแต่ไม่ให้เธอเห็นต่างหากถึงยังไงเธอก็ยังคงเป็นแม่ของเขา นอนเถอะครับแล้วผมกับพี่ก้านจะอยู่เป็นเพื่อน เฮ้ย นี่น้องกายดูใจเย็นจังเลย ก้านสะกิดแล้วมองน้องกายน้องกายก็ให้เหตุผลว่าถึงยังไงเขาก็เป็นแม่ของลอย จะดีจะร้าย เขาก็ยังเป็นครอบครัวกับเธอในไม่ช้านี้แหละ ก้านในถึงกับโล่งใจอย่างน้อยๆเขาก็ไม่มีแม่ผัวร้ายขนาดนี้มีแต่ผัวเท่านั้นแหละถ้ามันสามัคคีกันแล้วก็ ตายอย่างเดียว พี่ก้านเดี๋ยวผมมานะครับกายเดินออกข้างนอกเจอทัดภูมิ กายเปิดอกถามทัดภูมิตรงๆว่าคิดอะไรกับพ่อเขาหรือเปล่าแล้วตอนนี้เขาอยู่กับพ่อใช่หรือไม่ ก่อนที่จะมาที่นี่ ทัดภูมิยอมรับ ก่อนที่ จะหน้าแดงๆเขินๆนิดหน่อย บอกว่าเขามีอะไรกับคชาแล้ว กายถึงกับทำท่าตกใจแต่จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องออกมารูปนี้ แล้วคุณพ่อจะทำยังไงครับจะรับผิดชอบพ่อผมไหม ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ฉันชอบคชามาก ครับเอาเป็นว่าผมยกพ่อให้กับคุณกันแล้วกัน ถ้าทางนี้ผมดูแลให้นะครับ คุณพ่อไปหา พ่อผมดีกว่านะครับ จะดีเหรอ แล้วเธอกับอุมาไม่มีปัญหาครับผมรับมือได้เดี๋ยวลอยก็มาแล้ว ขอบใจมากนะ ทัดภูมิก็พอรู้ว่าอาการของอุมานั้น ไม่เป็นอะไรมากเขาจึงกลับไปหาคชา คชาเองก็รู้สึกมีความสุข แต่พอเขารู้ จากคนของทัดภูมิที่เผลอพูดออกมาว่าที่ทัดภูมิเดินทางเข้ากรุงเทพอย่างรีบด่วน เป็นเพราะอุมาป่วยเข้าโรงพยาบาล และเขาก็ต้องไปดูแล ในฐานะเมียเก่าหรือว่าฐานะ อะไรก็ตามแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังเป็นห่วงกันมีความสำคัญต่อกัน แต่เขาล่ะเขาเป็นอะไรคชารู้สึกไม่ดีเลยไม่ดีเอามากๆจิตใจเหม่อลอยคิดไปต่างๆนานา ลูกน้องของทัดภูมิ ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าได้เผลอพลั้งพูดอะไรแบบนั้นออกไป มีหวังเจ้านายรู้นี่คงจะโดนลงโทษแน่ ตอนนี้ใกล้มืดแล้วคชาก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เหม่อมองไปยังนอกหน้าต่าง และในที่สุด เขาก็หลับตาลง เหมือนกำลังตองหรือคิดอะไรบางอย่าง ที่เขาอาจจะทำพลาดหรือเดินพลาดพลั้งไป เขาควรจะคิดใหม่เรื่องทัดภูมิ ทัดภูมิดีใจมาก ตอนนี้เขากำลังจะถึงบ้านของคชาแล้ว เขาอยากให้คชาแปลกใจ ที่เขากลับมา เพราะเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าวันนี้จะกลับหรือเปล่า ก็เลยให้คนขับรถ แล่นไปเรื่อยๆแผ่วเบาเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงรถ พอมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านเขาก็ดีใจมาก เห็นคชา นั่งอยู่ที่โซฟาเขาก็โผล่เข้ากอดทันทีคชาตกใจหันมามองหน้าเขา ยกมือทั้งสองข้าง จับแก้มของเขาเอาไว้ คุณ จริงๆด้วย คุณมา ก็ฉันสิ ทำไมอ่ะทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น คิดว่าฉันจะไม่มาหรอ ก็ใช่นะสิคชาพูดแล้วก็ร้องไห้ออกมา ยอมรับ ว่าเขาเครียดมากแล้วก็กังวล ความรู้สึก มันทำให้เขาไม่สามารถกั้นน้ำตาออกมาได้กอดคชาจนแน่น ร้องทำไม ทำไมต้องร้อง แค่ผมกลับมาดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เมียเก่าของนาย ไม่สบาย นายไปดูแล นายรักเขา คิดว่านายจะดูแลจนไม่กลับมาซะแล้วคชาพูดเสียงปนสะอื้นทำให้ทัดภูมิ ถึงกับต้องเช็ดน้ำตาให้เบาๆ ก่อนที่จะจูบที่แก้มนวล ฉันขอโทษที่ไม่บอกอะไรเลย ก่อนที่จะไป ที่ไม่บอกก็ไม่อยากให้สบายใจนี่แหละ แต่ฉันคิดผิด ฉันคิดว่าฉันควรพูดตรงๆ อุมาไม่สบาย และฉันยอมรับว่าฉันก็ยังเป็นห่วงเธอ ในฐานะ แม่ของลูก แต่ตอนนี้เธอไม่เป็นอะไรแล้ว และน้องกายก็ดูแลอยู่ แล้วคุณกับเธอ ไม่มีทางที่ผมกับเขาจะกลับไปดีกันได้ ผมกับเธอเลิกกันมานานแล้ว คุณเข้าใจไหม อย่าร้องไห้อีกเลย ตอนนี้ผมมีแต่คุณ รักคุณคนเดียว ทัดภูมิพูดปลอบใจ พร้อมกับลูบศีรษะเล็กๆ ก่อนที่ จะดึงมันมาซบบนอกของเขา จริงนะ จริงสิ ทัดภูมิอมยิ้ม นี่เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ากระชาจะอ้อนเก่งถึงเพียงนี้ เขาอยากให้กระชาทำกับเขาแบบนี้ทุกวัน ก่อนหน้านี้นึกภาพไม่ออกจริงๆ เอาละแล้วนี่กินอะไรหรือยัง กระชาส่ายหน้าเขาไม่มีกระจิตใจที่จะกินอะไรลงไป ทัดภูมิอุ้มกระชาไปที่โต๊ะอาหารดูเหมือนคนของเขาจะรู้งานและเตรียมอาหารไว้เรียบร้อย สองคนทานอาหารกันเงียบๆการไม่ต้องพูดอะไรก็แทนความรักความรู้สึกและความเข้าใจกัน แต่ในใจลึกๆก็อยู่กับความหวาดระแวง คชายังคงคิด ว่าถึงอย่างไรอุมาก็เคยเป็นหญิงที่เขาเคยรัก จะตัดใจและลืมเธอง่ายๆขนาดนั้นเลยหรือ ซึ่งความสุขครั้งนี้มันก็เต็มไปด้วย ความกังวล ส่วนทางด้านนอนกาย ก็ป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับอุมา ไม่ต้องมาป้อนฉันหรอกอย่า คุณแม่อุมาต้องทานอาหารนะครับคุณหมอสั่งไว้อย่าฉันกินเองได้ โอ้ย แล้วเมื่อไหร่ลูกชายฉันจะมา ครับเดี๋ยวผมจะโทรตามให้แล้วกันนะครับคุณแม่อุมา เรียกฉันอุมาเรียกฉันคุณอุมามาดามก็ได้ห้ามเรียกแม่ฉันมีลูกคนเดียว อ๋อครับ คุณอุมา ใจแข็งชะมัด ได้เดินบ่นแล้วก็รีบโทรหาลอย จะถึงแล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง คงไม่เป็นไรแล้วล่ะ เพราะตั้งแต่ผมมาเนี่ย คุณแม่ยังว่าผมไม่หยุดเลย ฮะ และนี่เรา เสียใจหรือเปล่าที่ถูกคุณแม่ว่า ไม่หรอก ผู้ใหญ่ว่าก็ถือว่าให้พรนั่นแหละ แล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว กายมายืนรอลอย ที่หน้าโรงพยาบาล เป็นยังไงบ้าง กินอะไรหรือยัง ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกตัวเองล่ะเหนื่อยหรือเปล่า นิดหน่อยปะเข้าไป ดูแม่นายกันเถอะ ทั้งสองเดินเข้าไปแล้วทีนี้ก็เหลือก้าน ที่เดินมา แรมและมานิด ลากก้านเข้ามาข้างใน ในรถ อะไรของพวกนายเนี่ย ก็ ทำไมไม่โทรบอกเนี่ยว่าคุณอุมานอนอยู่ที่โรงพยาบาล อ้าว ก็น้องกายโทรบอกเจ้านายแล้วนี่อย่าบอกนะว่าเจ้านายไม่ได้บอกอ่ะ บอกแต่ไม่เหมือนกันเป็นเมียน่ะจะไปไหนมาไหนต้องรายงานผัว ฮะเอางั้นเลยเหรอก็ใช่นะสิมานี่ให้ลงโทษซะดีๆก้านโดนล็อกอยู่ในรถจากนั้นก็โดนมารุมมาตุ้มทั้งกอดทั้งหอมโอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยนี่มันโรงพยาบาลนะเว้ยจะถึงกันมาถึงไหนเนี่ย ปากของก้านถูกปิดเอาไว้ด้วยปากของแรม เอ้ยฉันบ้างสิวะ ปานิชดันแรมออกไปก่อนที่จะจูบว่า ก้านเนี่ยถึงกับทำหน้างงแต่จริงๆแล้วก็ชอบนั่นแหละแต่จะให้สองคนนี้รู้ไม่ได้ ว่าเขาก็ชอบ พอแล้วถ้าขืนเข้ามาอีกแล้วก็เจียดีแน่ ก้านชี้หน้าแต่ละคนก่อนที่ จะรีบออกมานอกรถจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่และเดินเข้าไปในโรงพยาบาล ตามด้วยสองหนุ่มผู้เป็นสามี